ค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ FC ก็มาเยอะเลยนะคะนี่ ไหนล่ะ
เดี๋ยวว่าพอเงินแล้ว
ใคร นี่นะคะ ตอนนี้นางรำก็มาเยอะเลยสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวยตลอดเลยเนาะ
ต่างคนต่างไลฟ์
จ้า โอ้มานานหรือยังนี่
มาถึงสักพักแล้วค่ะคุณแม่
โอ้นี่นะคะ คนสวยก็มาถึงแล้วนะคะนี่ สวัสดีค่ะ
คุณนายลุงพลจ้า
คนสวยก็มาแล้วนะคะ มากับ
มากับเด็กๆค่ะ
มารำกับเขาไหม
ข้ามาลำกับเขาเหมือนกันนะพาเด็กๆมาเที่ยว
เออนั่นแหละมาแล้วลูกโอ้สวัสดีค่ะมามานางรำคนสวยน้อยๆนี่รำงามนำเด้อนี่
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก
อุ้ย
ปากแดงเลยใช่ไหม <laughs> ปากแดง
มาซ้อมรำบ่ลูก หนูรำสวยอยู่แล้ว
เพิ่นไม่ให้เด็กมาลำมั้งรอบนี้
เหรอใช่เหรอ
ไม่รู้ค่ะไม่ได้ส่งเด็กไม่ได้ส่งเลยชื่อเด็ก <laughs> แต่เพิ่นลำปกติเพิ่นถ้าเพิ่นลำเพิ่นมาก็มาลำสวยเหมือนกัน
อ๋อ แต่คุณแม่มาอยู่เนาะ
ค่ะมาค่ะ
เออคุณแม่มา
คุณแม่มาวันที่10งานบวงสรวงใหญ่ของปาริจิตนะคะ
ใช่งานบวงสรวงใหญ่นะคะ น้องไม่ได้มาเที่ยวนี้นะคะ บ้านสรศรี ดอกไม้งามงามนะลูกนี่เห็นไหม
ดอกไม้สวยมาก
รูป หัวใจนะลูก ใช่ค่ะ หนูมานั่งสิหนูก็สวยเลยมานั่งยายจะถ่ายให้
นั่งเลยเดี๋ยวคุณยายถ่ายเร็วๆเร็ว
เนี่ยหนูมาทางนี้ลูกมา เนี่ยเออ นั่งมาทางนี้โอเค โอ้ยสวยมากอู้นั่งลงลูกนั่งลงทั้งสองคนเลย
นั่งลงพี่เอมมี่นั่งลงลูก
โอ้ นี่นะคะ สาวน้อยน่ารักนะคะนางรำนะคะ
สวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ สวยมากนะคะ นั่งก็สวยนะคะ
อยู่นี่แสงมันหยอด
เยี่ยม สวยเลยลูก อย่าลืมเข้าไปดูตัวเองด้วยนะคะ ช่องอะไร ช่องอะไรจำได้หรือยัง
มาซ้อม
ที่ยายไปถ่ายหนูตอนหนูรำอยู่บ้านนั้นไงสรศรีไง ที่หนูรำอ่ะ
พอดีวันที่ 10เนี่ยเพิ่นจะมี
ช่องสมร ชาแนลไง
ดอกไม้ด้วยนะ
หนูก็เข้าไปดูตัวเองนะคะ
ทุกหมู่บ้านนะคะจะไปรำเพื่อจะไป
ใช่ค่ะลูกสมลนะคะ
ซ้อมรำกัน หมู่บ้านนะคะ
นางรำเต็มลานเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้โห ดีใจจังสวนสุขเราได้ต้อนรับ FC เยอะเลยนะคะ
ผู้ใดเข้ามาแน่เนาะจ่าแวทักทายพูดคุยกับนางรำเนี่ย มีคนบอกน้ำเหงาด้วยนี่
สวนสุขเต็ม
น้องแก้มทำงานอยู่บอกกันลูก
ด้วย FC นะคะ สวัสดีนะคะเนี่ยมาเยอะเลยนะคะ นางรำเราก็เริ่มมาแล้วนะคะ จะมาซ้อมรำใหญ่ดันนี้นะคะ ซ้อมรำ ก่อนจะถึงวันที่10นะคะ ตอนนี้ก็มาซ้อมรำนะคะ
ตรงโน้นคือ
มีคนดูเยอะไหมน่ะ
<laughs> ไม่มีไม่เยอะ น้ำไม่ได้ไลฟ์นานแล้วแม่
เหรอ
ตั้งแต่ไปทำงานไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย
อ๋อ
ปกติก็จะมีคนเข้าห้องไลฟ์เยอะอยู่ช่วงนี้ไม่มี
จ้า นางรำก็มาเยอะแล้วนะคะนู่น
แม่มันหมุนกล้องไม่ได้เหรอทำไม หมุนได้ มันมืดถ้าหมุนกลับมาแล้วมันมืดแม่ก็เลยไม่อยาก
นางรำก็มาซ้อมรำก็ เห็นสวนก็หลงสวนนะคะนี่ค่ะ
สวนสุข
หลงความสวยความ
สวนสุขก็สุขจริงๆสุขกายสบายใจนะคะสวนสุขนู่น เนี่ยซ้อมรำกันอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะตรงรูปหัวใจแล้วนู่นน่ะ ถ้าวันจริงจะตื่นเต้นขนาดไหนขนาดยังไม่ใช่วันจริงนะยังตื่นเต้นเลยเนาะ โอ้เพราะว่าดอกไม้ก็สวยนะคะยังไม่ถึงวันที่10เลยยังตื่นเต้นขนาดนี้นะคะถ้าถึงวันที่10จะตื่นเต้นขนาดไหน
นี่ไปดูดอกบัวกัน ดอกบัวอะไร ไม่อ่ะ
นางรำเขาก็มานะสองสาวนะคะนางรำสองสาวน้อยนี่นะคะ เข้าบรรยากาศกับดอกไม้สวยมากเลยลูกสาวน้อยของเรานะคะนี่ ใกล้จะได้รำแล้วใช่ไหมลูก ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปให้คุณแม่ก่อนนะคะตอนนี้ คนเยอะ ตื่นตาตื่นใจนะคะ นู่นอยู่ฝั่งนู้นยิ่งเยอะเลยนะคะ FC เดี๋ยวจะพาไปดูเขาไม่มาเที่ยวสวนสุขเหรอไม่เห็นดอกไม้มั้งนะ ดอกไม้สวยๆนะคะเปล่งบานนะคะ นู่นนะคะนางรำมาเพียบเลยนะคะ เต็มหน้าบ้านพี่เหน่งเลยนะคะ นางรำมาเยอะมากนะคะ อือหือ นี่นะคะนางรำมาแล้ว ที่จะมาซ้อมรำนะคะนี่ มาหลายหมู่บ้านเลยนะคะมาซ้อมรำเพราะว่าบางคนก็ ยังไม่เคยรำนะคะ นี่นะคะ นางรำที่จะมาซ้อมรำเย็นนี้นะคะนี่ มาแล้วคนสวยมาแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะ นิตยามาแล้วค่ะ เดินยังไม่ได้นะคะค่ะ
ยังบ่ทันได้อันนี้อยู่บ่ทันได้กั้นอยู่
เขาเพิ่งเทเสร็จเมื่อกี้เองค่ะ
ป้าดสวยจังเลย
สวยกับท้ายรูปโลด
ป้าดอันนี้คือสวยแท้นี่
ป้าดคนหลายตื่นตาตื่นใจ
เนาะ โอ้คุณอะไรสิโอ้ย สวนหย่อม
โอ้โห FC ลายตาบอคนเยอะมากนะคะ
สวยมากเลย
ตอนนี้นางรำก็มาเต็มลานรำแล้วนะคะ สวนสุขกายสบายใจนะคะนี่ ลุงพลก็ทำงานนะคะ นางรำก็จะมารำแล้วนะคะ นี่นะคะ นางรำบ้านจำปาดงบ้านสรศรีบ้าน ห้วยน้ำเที่ยงบ้าน ดอกไม้นะคะนี่ เยอะมากเลยนะคะ กี่หมู่บ้านเข้ามาวันนี้นะคะ มาหลายหมู่บ้านนะคะ นี่ไงหัวหน้านางรำนะคะ หัวหน้านางรำบ้านห้วยน้ำเที่ยงก็มานะคะ
ไปถามเองได้ถ้าป้าแตนเสร็จแล้วก็ไปถามป้าแตนมาลำด้วยได้ไหม ถามได้ มันน่าเกลียดวะ
บ่เสียสัญญามันมีพระแก้วซื้อ
ปล่อยเห็นมันนุ่งแขนยาวอยู่นี่แหละ
เออนั่นมันขาดเลย
นางรำมาเยอะค่ะ
ว่าแต่ทามหั่นละ ว่างคือจะมาบ่ว่างว่าสิบ่มา คำสั่ง คำสั่งไว้ว่าโอ้ย
ป้าก็อยู่นี่นะคะ ป้าแตนก็มาแล้วนะคะนี่
จุ๊เฮาเดี๋ยวนี้นี่อันนี้ก็มาสองนี่
อันบ้าน
มาสองคือกัน
สวงจังได๋ก็เห็นยายไก่ ยายมอม ยายมอมแล้วไปบ้านสามัคคีแล้ว สามัคคีแล้ว
ขีดออกแล้วเด้อ
เออขีดออกแล้ว